สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตต้นทุเรียนต้นคู่นะครับทุกคนที่ทำการปลูกไว้หลังจากการใส่ฝุ่นไปแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับทุกคน ต้นนี้ก็จะเป็นต้นตัวอย่างนะครับที่ผมทำการปลูกไว้ โดยจะเป็นการปลูก ระยะชิดต้นคู่นะครับ ก็คือจะเป็นกิ่งกระโดงและก็กิ่งข้างนะครับทุกคน จะปลูก2ต้นใกล้กันเลยนะครับ เรามาดูนะครับทุกคน1ต้นเป็นกิ่งกระโดง แล้วก็1ต้น จะเป็นกิ่งข้างนะครับทุกคนเรามาดู การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนต้นคู่นะครับ ก็คือต้นนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์เสียบยอด หลังจากการใส่ฝุ่นนะครับจะเป็นฝุ่นอินทรีย์ ซึ่งมีประสิทธิภาพมากนะครับทุกคนหลังจากที่ทำการใส่ไปแล้วก็ ต้นทุเรียนทำการแตกยอด นี่เลยนะครับทุกคน ให้ทุกคนดู ฝุ่นที่ผมใส่นะครับก็จะเป็น หลักๆเลยก็ ขี้วัวหมัก นะครับจะเป็นขี้วัวแห้งที่ผ่านการหมักแล้ว แล้วก็จะเป็น นี่เลยนะครับทุกคน เศษไม้เศษถ่านนะครับที่ได้จากการเผา มาใส่ให้แก่ต้นทุเรียน ทำให้ต้นทุเรียนของเรา ต้นสวย อย่างต้นนี้เลยนะครับ จะเป็นฝุ่นอินทรีย์ ที่ผมทำการใส่ให้แก่ต้นทุเรียน นี่ก็คือกิ่งข้างนะครับ กิ่งข้างแล้วก็กิ่งกระโดง ปลูกด้วยกันนะครับทุกคน จากการปลูกนะครับ ก็สังเกตเห็นนะครับทุกคนว่ากิ่งข้างและกิ่งกระโดงก็มีการเจริญเติบโตเร็วพอๆกันนะครับทุกคนแต่ว่ากิ่งกระโดง จะโตเร็วกว่า นิดหน่อยนะครับทุกคน ก็คือกิ่งกระโดงจะโตเร็วกว่า แต่ก็ พอๆกันนะครับทุกคน ระหว่างกิ่งข้างและก็กิ่งกระโดง สวยงามทั้งสองนะครับทุกคน จะเป็นต้นคู่ จะเป็นต้นตัวอย่าง ที่ผมทำการปลูกไว้ดูใบนะครับ ใบก็จะเขียวเพราะว่าโดนแสงแดดนะครับทุกคน แสงแดดเพียงพอ จะทำให้ต้นทุเรียนของเรา โตเร็ว อย่างต้นนี้สำหรับใครที่ต้องการนะครับ หรือว่าสงสัยต้องการอยากจะปลูกระหว่างกิ่งข้างหรือกิ่งกระโดง ก็สามารถปลูกได้ทั้งสองนะครับทุกคนก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากเนาะ ซึ่งกิ่งกระโดงก็อาจจะโตเร็วกว่านิดหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่ากิ่งข้างเมื่อโตแล้วก็จะสวยเหมือนกัน นะครับ และในการดูแลรักษาของผมนะครับทุกคนก็จะเน้นฝุ่นเป็นหลัก 3 สัปดาห์หรือว่า 1 เดือนต่อครั้ง ผมก็จะทำการลงฝุ่นหรือว่าใส่ฝุ่นนะครับทุกคน แล้วก็ทำการรดน้ำสม่ำเสมอ ให้ทุกคนดู การปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ต้นสวยนะครับทุกคน ต้นสวยมากในแบบอินทรีย์ ก็ประมาณนี้นะครับที่มาอัปเดตวันนี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบในการปลูกต้นทุเรียนนะครับทุกคน และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ